ป่าไผ่News ขอนำเสนอข่าวด่วนข่าวแปลกข่าวนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้มีพ่อลูกอ่อนหอบลูกชายของตนมาพบหมอในสภาพที่อิดโรยน้ำลายเหยหยดหยดฮากแตกฮากแตน เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องฉุกเฉินเห็นอาการดังนั้นก็ตกใจพร้อมทั้งพาทั้งสองขึ้นบนเตียงและสอบถามถึงสาเหตุที่ทำให้คนทั้งสองเป็นแบบนี้ อาการของสองพ่อลูกนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเนื่องจากเสียน้ำเป็นอย่างมากจากการฮากและการน้ำลายเหยอาการนี้อาจทำให้ช็อกได้ ทางทีมแพทย์ได้วินิจฉัยถึงอาการที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับคนที่โดนวางยาด้วยความเป็นห่วงทีมแพทย์จึงได้โทรให้ตำรวจมาสอบสวนร่วมด้วยถึงสาเหตุที่ทำให้สองพ่อลูกนี้ฮากแตกฮากแตนและน้ำลายเหย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงจึงได้สอบถามสาเหตุเรื่องราวทั้งหมดกับชายคนนั้น ชายคนนั้นจึงได้เปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสู่เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังไปว่า สาเหตุที่ทำให้ตนและลูกต้องฮากทางออกและน้ำลายเหยหยดๆถึงขนาดนี้เนื่องจากเมียตนนั้นเอาเคียวแอลกอฮอล์มาทานม เจตนาของเธออยากจะให้ลูกนั้นเซานมแต่ปรากฏว่าตอนที่ทาก็ไม่ได้บอกสามีสามีจึงเผลอไปกินนมด้วย ป่าไผ่News ข่าวไม่เด่นข่าวไม่ดังข่าวไม่เป็นตาซีแตก ข่าวไม่เป็นตาเอา ให้เสียงภาษาไทยโดยแล้วพันตน พ่อใหญ่วารายงาน
Why?